สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ
บี ทู เอส แกะกล่องเย้
เย น้องอาร์มครับวันนี้น้องอาร์มเอาอะไรมาแกะให้ท่านผู้ชมดูกันเลย
ครับผมพี่น้ำเชื่อมนี่เลยอย่างที่เราได้เห็นไปเป็นสินค้าสุดฮอตตอนนี้เลยนะครับผมนั่นก็คือ
Fujifilm Instax นะครับ Square เอส คิว วัน นะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
ครับ ใช่แล้ว
นะครับ นั้นน้องอาร์มแกะมาให้ท่านผู้ชมดูกันหน่อย
ได้ครับงั้นเดี๋ยวอาร์มแกะให้คุณผู้ชมดูแล้วก็เดี๋ยวให้พี่เชื่อมพูดถึงคุณสมบัติของเขาดีกว่า
ใช่ นะครับ ที่ตัวนี้ได้ขึ้นชื่อว่ารุ่น Square เพราะว่าตัวนี้มาแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่เอง
นี่เลย ครับผม
นะครับ นอกจากตัวกล้องเนี่ยจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
ครับ
ภาพถ่ายออกมายังเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะครับผม
อืมนี่เลยก็คือเหมือนตามเขาให้อย่างนี้เลย
ครับผม นะครับ แล้วกล้องตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้สามารถถ่ายภาพปุ๊บ
ได้ภาพปั๊บ
ถ่ายภาพปั๊บ
ได้ภาพปุ๊บ
ถ่ายปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ได้ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
นะครับ และฟิล์มตัวนี้นะครับ
ครับ
มีขนาดภาพ หกสิบสองคูณหกสิบสอง มิลลิเมตรนะฮะ
ครับผม
แล้วก็อัตราส่วนก็คือ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับมันจะเหมือนกับเราถ่าย
อืมครับ
Instagram อะครับ
อ๋อที่มันเป็นขอบขาว
ใช
ที่แบบว่ามีข้างข้างบนอ๋อโอเค
่ ใช่ครับผม
ครับ
ซึ่งจะทำให้ได้ภาพที่กว้างขึ้นนะฮะแล้วก็สามารถเก็บสีสันรายละเอียดได้ครบมากยิ่งขึ้นด้วย
ครับ ครับผม
นะครับ แล้วก็ในรุ่นนี้ยังออกแบบฟิล์มลายใหม่ถึง สอง ลายด้วยกันนะครับ นั่นก็คือลาย rainbow และลาย monochrome นะครับ
อ่า
และกล้องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับระบบอัจฉริยะครับผม
ครับ ครับ
นั่นก็คือระบบควบคุมรูรับแสงอัตโนมัตินะครับ โดยที่ตัวกล้องเนี่ยจะคำนวณค่าความสว่างโดยรอบและปรับแสงสว่างอัตโนมัตินะครับให้คมชัดยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับผม
แล้วก็สามารถใช้ได้งานได้ง่ายยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับ ด้วยตัวนี้นะครับมาพร้อมระบบโหมดเซลฟี่นะครับ
อืม
โหมดเซลฟี่ใช้ยังไงก็คือว่าตอนนี้มัน off อยู่ใช่ไหมครับเราหมุนมาทีทีนึงเนี่ยจะเป็น
ครับ
on
อืม
นะครับ หมุนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นโหมดเซลฟี่ครับ ซึ่งโหมดเซลฟี่เนี่ยสามารถ
อ๋อ
close up ในระยะใกล้ได้ถึง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสเปคกันก่อน ก่อนที่เราจะลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าตัวนี้ถ่ายออกมาได้จริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับอาร์ม
ได้ครับ
งั้นสเปคเป็นยังไงบ้างครับอาร์ม
ได้เลยครับก็อย่างแรกเลยที่พี่เชื่อมได้บอกไปนะครับผมก็คือรูปถ่ายขนาดของเขาก็คือหกสิบสองมิลลิเมตรคูณหกสิบสองมิลลิเมตรนะครับผมแล้วก็ส่วนประกอบเลนส์เนี่ยก็คือ หกสิบห้าจุดเจ็ดห้า มิลลิเมตรนะครับผมหรือว่า หนึ่งต่อ สิบสองจุดหก นั่นเอง แล้วก็ช่องมองภาพของเขาเนี่ยมีขนาด ศูนย์จุดสี่ นะครับผมระยะถ่ายภาพก็คือ สาม เมตรขึ้นไปนะครับผมใช้โหมดเซลฟี่อย่างที่พี่เชื่อมได้บอกไปเมื่อตอนต้นนะครับแล้วก็ชัตเตอร์โปรแกรมชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์นะครับผม หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งต่อ สี่ร้อย วินาทีนะครับผมแล้วก็การควบคุมการรับแสงอัตโนมัติ ห้าถึง สิบห้าจุดห้า ไอ เอส โอ แปดร้อย นั่นเอง แล้วก็การดีดฟิล์มเนี่ยของเขาเป็นอัตโนมัตินั่นเองนะครับ แล้วก็เวลาในการพัฒนาเหมือนพัฒนาภาพของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ วินาทีนะครับผม หรือว่าขึ้นอยู่กับอุณหภูมิโดยรอบ หรือว่าสถานที่ที่เราไปถ่ายนั่นเอง แล้วก็แฟลชคงที่นะครับผมเป็นแฟลชยิง แล้วก็ปรับแสงเนี่ยได้สว่างมากยิ่งขึ้นนะครับผม แม้อยู่ในที่มืดโดยเราเนี่ยไม่ต้องค่าเอ่อไม่ต้องตั้งค่าเพิ่มเติมมาเลยนะครับผม แล้วก็อีกทั้งยังเออเขาใช้เวลารีไซเคิลเนี่ยอยู่จุดเอ่ออยู่ที่ เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับผมหรือว่าน้อยกว่านั่นเองพี่เชื่อม
อืมถือว่าเร็วมากๆเลยเนาะ
โดย ใช่ครับ เมื่อใช้แบตเตอรี่ในก้อนใหม่นะครับผม แล้วก็แฟลชที่ใช้งานจริงเนี่ยก็คืออย่างที่พี่เชื่อมได้บอกไปเช่นเดียวกันก็คือ สามถึง สองจุดสอง เมตรนั่นเอง อีกทั้งแหล่งจ่ายเอ่อแหล่งจ่ายไฟแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเป็นแบบลิเธียมนะครับผมซึ่งนี่เลยตัวนี้เขาให้มาสองก้อนนี่ เป็น ซี อาร์ สอง นะครับผมสองก้อนนี้เลย แล้วก็ยังมีสายคล้องกล้องตัวนี้เลย ก็คือสีตามกล้องเลยนะครับ น่ารักมาก
สวยมากครับตัวนี้คือสีชานมเย็น
ครับผม ใช่ก็คือถ้าเราเรียกกันชานมเย็น
หรือ
แต่ถ้าของของเขาอ่ะจริงๆเขามีชื่อชื่อเรียกเฉพาะครับ ก็คือ Terracotta Orange นั่นเอง แล้วก็มีอีกสองสี ก็คือเป็น Chalk White ก็คือเป็นสีออกขาวๆ แล้วก็อีกสีนึงก็คือเป็น Lacia Blue ก็คือสีฟ้าอ่อนนั่นเอง แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นเวลาปิดเปิดเครื่องอัตโนมัติหลังจากที่ผ่านไปแล้ว ห้า นาทีนะครับผม แล้วก็ชุดฟิล์มขนาด หนึ่งร้อยสามสิบจุดเจ็ด มิลลิเมตร คูณ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหก มิลลิเมตร แล้วก็คูณ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรนั่นเอง แล้วก็สุดท้ายนะครับผมน้ำหนักของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับผมไม่รวมตัวฐานแล้วก็ตัวสายของกล้องอันนี้นะครับ
นะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาลองใช้กันดีกว่านะครับ เริ่มจากการใส่ถ่านกันก่อนนะน้องอาร์ม
ได้เลยครับ โอเค มีอันเดี๋ยวเอาตัวนี้เลย
ทีมงานครับช่วยเสกฟิล์มให้ผมหน่อยครับ ปิ๊ง
มาแล้ว
นะครับ อ่ะ อ่ะใส่ถ่านเข้ามา
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่แกะฟิล์มอ่า นะครับ วิธีการใส่ฟิล์มก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เพียงแกะด้านหลังออกอย่างนี้นะครับ อ้าว แล้วก็ใส่เข้าไป โอเคตื่นเต้นจังเลย งั้นพี่ขออนุญาตลองถ่ายน้องอาร์มก่อนเนาะ
ได้ครับ
ถ่ายปุ๊บ
ได้ปั๊บ
ถ่ายปั๊บ
ได้ปุ๊บ
ถ่ายปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ได้ปั๊บปั๊บปุ๊บ
สามสองหนึ่ง โอ้ แล้วผมจะลอง อ๋อ นี่มันโทษทีอาร์ม <laughs> ฮ่าฮ่าเอาใหม่อีกรอบ สามสองหนึ่ง นี่คือซ้อมนี่คือซ้อม นะครับน้องอาร์ม
ครับ
ทีนี้พี่จะถ่ายรูปตัวเองโดยการใช้โหมดเซลฟี่นะครับ จะลองดูว่าโหมดเซลฟี่ที่เขาบอกมาเนี่ยว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหนฮะ
ครับผม
เนี่ยหน้าผมจะอ้วนไหมเนี่ย
มันมีกระจกตรงนั้นนะ
ใช่
เดี๋ยวเรารอภาพสักครู่หนึ่งนะครับ
ตาโตปักจู
นี่ภาพเริ่มมาแล้วนะครับ ภาพเริ่มออกมาแล้ว
เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ผม ได้ลองใช้ตัวกล้อง Instax อะผมก็พอถ่ายผมก็อย่างเงี้ย
ครับผม
ผมเคยดูในละครว่าเขาต้องสะบัดไง
อืม
แต่คือเขาบอกว่าโอ้ยเชยมากเลย สมัยก่อนเขาทำอย่างนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้กันแล้ว
ก็คือปล่อยแล้วเดี๋ยวภาพมันก็จะขึ้นมา นี่ไงขึ้นมาแล้ว
อืมใช่ ไหนของผมยังไม่ขึ้นเลยอ่ะอ๋อ
ขึ้นมาแล้วครับ
เออแต่มันถ่ายเร็วเหมือนกันเนาะ
ใช่ แล้วก็เขาเรียกว่า ความกว้างของรูปก็คือเห็นได้เยอะมากขึ้นนะครับ ปกติแบบพอเรารุ่นก่อนๆมันจะเห็นแค่แบบว่าช่วงแค่ช่วงหน้าเรานิดเดียวอะไรเงี้ย แต่นี้มันก็จะเห็นได้มากกว้างมากขึ้น นี่ไงของพี่เชื่อมาแล้ว
คือปกติเนี่ยเวลากดเนี่ยมันจะ delay ค่อนข้าง สักพักนึงอ่ะ
ใช่ครับเหมือนใช้เวลา
แต่ตัวนี้มันแบบคือมันกดปุ๊บขึ้นมาปั๊บเลย
ใช่
กดปั๊บ
จ่ายปุ๊บ
กดปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ
ได้ปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
เราเล่นบ่อยไม่ได้นะแบบนี้
นี่ของอาร์มเสร็จแล้วขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยผมลองผมเนี่ยโอ้
ตาโตปักจิ๋ว
จริงๆตอนแรกคิดว่าเออหน้ามันจะออกมาอ้วนนะเพราะว่าเซลฟี่แต่ไม่เลยนะหล่อเลยเรียกว่าหล่อเลย หล่อเพราะทุนเดิมด้วยเนาะอาร์มเนาะ
ใช่แล้วครับ
<laughs> นะครับ
นี่เลย ภาพสวยมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับ
โอเค งั้นเราลองอีกรูปนึงว่ะ
ได้ครับ
ขออนุญาตถ่ายตากล้องดีกว่า
ได้ครับ
มา พร้อมนะครับ พร้อมไหมฮะสามสองหนึ่ง
นี
นะครั่บ
มาแล
เอ้
ว
ย
เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับผม
นะครับ เอาละครับผมว่า
ครับผม
สำหรับรูปตากล้องเนี่ย จะเป็นอย่างไรเราเอาไว้โชว์กันเทปหน้าดีกว่า
ได้ครับ
และสำหรับเทปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม
ราคา
อ๋อ
ใช่ เราลืมบอกราคาคุณผู้ชมไป
แหมดีนะ น้องอาร์มพี่ลืมไปเลย
ใช่ครับ ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ
ไหนๆมันก็มาแล้วนะน้องอาร์ม
ครับผมเอ้า
ราคามันถูกมากเลยเนาะ
ใช่แล้ว
ผมเลยอยากได้เองแล้วด้วยเนี่ย
นี่เดี๋ยวเรารอ ซี เอฟ ต่อเลย
อืม โอเคครับ ก่อนจากกันนะครับไหนๆก็มาแล้ว
ครับผม
ผมขออนุญาตโชว์รูปตากล้องก่อนดีกว่านะเออว่าตากล้องเราจะหล่อสักขนาดไหนนะครับ
ได้เลยครับ
พร้อมนะครับผม พร้อมนะครับผม นี่
ครับ
ตากล้องของเรา
แล้วก็รุ่นนี้นะครับผม อาร์มย้ำกันอีกรอบนึง เขามีทั้งหมด สาม สีนะครับผม ก็คือสีแรกคือ Chalk White เป็นสีขาว สีที่สองก็คือสี Lacia Blue เป็นสีฟ้าอ่อน แล้วก็ตัวนี้นะครับผม สีที่สามเป็น เป็นสี Terracotta Orange นั่นเอง หรือว่าสีชาไทย
แต่ผม ใช่ผมชอบชุด เอ้ยผมชอบอ่าสีนี้นะ
ใช่ สีนี้คือน่ารักมาก
แว็บแรกที่ผมเห็นผมนึกนึกถึงอะไรรู้ป่ะ
นี่คืออะไรครับ
ชานมไข่มุก
อืมหิวเลยนะครับผมตัวนี้
เนาะเออมันน่ากินนะมันสีที่น่ากินมากครับผม
ใช่
โอเคครับสำหรับเทปนี้นะครับ ผมกับน้องอาร์มขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับ ครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบาย เย้